พี่จะแบบว่าวัดดวงกันไปเลยว่าแบตเตอรี่เนี่ยถ้าบอกว่ามันหมดถึง 0% เนี่ยมันจะวิ่งได้กิโลสำหรับ BYD เพราะว่ายังไม่มีช่องไหนหาคำตอบได้นะทุกคนนะแต่วันนี้พี่จะทำให้ดูเลยว่าถ้ามันหมด0กิโลแล้วเนี่ยมันจะวิ่งได้กี่กิโลแล้วทุกคนคือแบบว่าเราวัดดวงมากทุกคนดูดิแบตเหลือ 1% นะครับทุกคนวิ่งได้7กิโลนะทุกคนแล้วก็พอขับมาสักพักหนึ่งตอนนี้เหลือ 0% แล้วนะแต่ว่ารถมันยังวิ่งได้อยู่นะครับปั๊มน้ำมันมันอยู่แค่เอื้อมเห็นไหม ทุกคนปั๊มมันอยู่แค่เอื้อมนะทุกคนมันมี2ปั๊มมาดูกันว่า2ชั่วโมงได้แบตเท่าไหร่อ้าวเฮียชาร์จไม่เข้า โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พี่ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมนะครับแบบวันนี้พี่บอกเลยว่าพี่จะมาเดินทางด้วยรถ BYD ครั้งแรกของพี่นะครับผมเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของพี่ที่ใช้รถ BYD ออกต่างจังหวัดนะทุกคนนะจากขอนแก่นมากรุงเทพนะทุกคนเราจะมาดูกันว่าวันนี้พี่จะใช้ระยะทางกี่กิโลวันนี้เรามาจอดชาร์จนะครับผมนี่เห็นไหม เป็นรถไฟฟ้าทั้งหมดเลยจอดชาร์จกันอยู่ข้างหลังก็เป็นออร่าแคทนะกูดแคทนะทุกคนแล้วก็มี BYD มีเมตาแล้วเยอะแยะไปหมดแล้วเดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่าวันนี้พี่จะแบบว่าวัดดวงกันไปเลยว่าแบตเตอรี่เนี่ยถ้าบอกว่ามันหมดถึง 0% เนี่ยมันจะวิ่งได้กิโลสำหรับ BYD เพราะว่ายังไม่มีช่องไหนหาคำตอบได้นะทุกคนนะแต่วันนี้พี่จะทำให้ดูเลยว่าถ้ามันหมด0กิโลแล้วเนี่ยมันจะวิ่งได้กี่กิโลแล้วทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาไปเดินทางกันเลยก่อนอื่นพี่ขอชาร์จเติมพลังก่อนนะทุกคนให้มันเต็มแล้วเราก็ไปสู้กันเลยนะทุกคนนะคลิปนี้อาจจะใช้เวลาหลายวันหน่อยนะทุกคนนะแล้วก็ทนดูเอาแล้วกันนะทุกคนไป โอเคนะครับคุณดูตอนนี้เราก็ชาร์จแบตได้ประมาณ 85% นะครับทุกคนนะครับขับได้ 411 กิโลแล้วทุกคนนะตอนนี้ไมล์รถพี่อยู่ที่ 1,000 นะครับผมก็เอาเป็นว่าคือให้มันเหลือ 00 เลยนะทุกคนแล้วเรามาดูกันว่า BYD ของพี่เนี่ยมันจะขับได้กี่กิโลนะครับผมนะก็แบบว่าถ้ามันเหลือ 0% แล้วเนี่ย 0% แบตหมด 0% มันจะบวกลบเท่าไหร่นะทุกคนนะไม่มีใครกล้าลองเดี๋ยวพี่ลองเองนะทุกคนนะพี่บอกเลยว่ารถสไลด์พร้อมนะครับเฮ้ BYD เปิดม่านกันแดด โคตรเท่นะครับทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันเลยวันนี้พี่แบบว่ามาทำธุระในกทมด้วยนะครับผมเราก็จะใช้เวลาขับจากกทมไปขอนแก่นขอนแก่นมากทมนะทุกคนนะประมาณนี้นะครับเดินทางคนเดียวอารอนนะทุกคนนะจามภาษาชายโสด ไปรับชมกันเลยว่ามันจะเดือดแค่ไหนนะครับ
2,000 years later.
นี่ครับทุกคนตอนนี้นะครับทุกคนคือแบบว่าเราวัดดวงมากทุกคนดูดิแบตเหลือ 1% นะครับทุกคนวิ่งได้7กิโลนะทุกคน1% เหลือ7กิโลแล้วปั๊มนะครับผมปั๊มที่มีที่ชาร์จอยู่ข้างหน้า11กิโลมาดูกันว่าระหว่าง7กิโลเนี่ยมันจะเป็นยังไงกับแบต 1% มันจะดับเลยหรือเปล่าหรือว่าคือแบบว่ากูวัดดวงเกินไปหรือเปล่ากับรถไฟฟ้านี่ทุกคนตอนนี้ก็ทำการปิดแอร์นะครับทุกคนแล้วก็เปิดซันรูฟ คนเราไปวัดดวงกันแล้วก็เราจะได้จอดข้างทางกินข้าวลิงหรือเปล่านะทุกคนไปโอเคครับคนดูพี่บอกเลยว่าไม่มีใครกล้าทดลองแบบพี่แน่นอนนะทุกคนนะพี่บอกเลยว่าตอนนี้แบตเหลือ 1% 1% นะครับผมอย่างที่เห็นเลยครับวิ่งได้3กิโลตอนนี้เราไม่รู้เลยครับว่าปั๊มอยู่ตรงไหนนะทุกคนนะแต่ว่าแน่ๆเลยพี่อาจจะได้จอดชาร์จตามบ้านคนหรือว่าขอคนที่เขาแบบว่าอาจจะมีไฟที่แบบว่ามันเป็นไฟมีสายกาวอ่ะมันจะชาร์จได้นะครับผมแต่ว่าอู่นี้มีไหมเอาอู่นี้เลยไหมเอาอู่นี้ก่อนเลยไหมเนี่ยคือแบบว่าเราจะวัดดวงไหม หรือข้างหน้า นะครับทุกคนคือตอนนี้แบตพี่เหลือ 1% นะทุกคนแต่ว่ารถมันวิ่งได้อีก3กิโลแล้วปั๊มน้ำมันอ่ะมันก็อยู่อีก3กิโลข้างหน้านะครับสำหรับ BYD Atto 3 นะทุกคนนะใครที่ประสบปัญหาบอกเลยว่าพี่อาจจะเป็นยูทูบเบอร์ช่องแรกเลยก็ได้นะทุกคนที่บอกที่มาลองรถว่าเจ้า BYD Atto 3 เนี่ยมี 1% นะครับ เดี๋ยวเราขี่เข้าไปในอู่เขาเลยแล้วกันนะครับทุกคนไดนาโมนะครับทุกคนเราจะขอเขาชาร์จนะทุกคนนะแล้วก็มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงอย่างน้อยก็จะชาร์จสักประมาณ 10-20% เผื่อได้วิ่งเข้าไปหาแท่นชาร์จของ EV ของปั๊มปตทนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวพี่จะไปอัปเดตเรื่อยๆนะครับสำหรับ Atto 3นะทุกคนนะไปนี่นะครับคุณดูตอนนี้เราก็ขอปลั๊กพ่วงแล้วก็ขอลุงเขานะทุกคนร้านไดนาโมแล้วใครมาตรงนี้แวะได้นะทุกคนนะรถมีปัญหาเกี่ยวกับไดนาโมมาตรงนี้ได้นะตอนนี้เขาขอลุงเขาชาร์จนะทุกคนนะมาดูกันว่ามันจะได้กี่เปอร์เซ็นต์คือหมดแล้วนะอันนี้คือหมดแล้ววิ่งได้3โลนะครับผมอ่ะ นี่ครับคนดูเมื่อกี้ไปชาร์จที่ร้านลุงเขาไม่มีปลั๊กนะทุกคนเพราะว่าไฟมันไม่มีกาวนะครับมันก็ ไม่ได้ชาร์จกับลุงเขาแล้วก็พอขับมาสักพักหนึ่งตอนนี้เหลือ 0% แล้วนะแต่ว่ารถมันยังวิ่งได้อยู่นะครับ 0% แล้วแต่ว่ารถมันยังวิ่งได้อยู่แล้วก็เมื่อกี้จอดรีสอร์ทหนึ่งครับทุกคนมีปลั๊กครับ แต่เจ้าของแม่งไม่มีน้ำใจนะทุกคนไม่มีน้ำใจคือบอกว่าเราจะเสียตังค์ก็ได้เราขอชาร์จแค่แบบว่า10นาที20นาทีเขาไม่ให้เราชาร์จนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าไม่สะดวกนะครับผมไม่อยากออกชื่อรีสอร์ทเลยแม่งเอ้ยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะข้างหน้านี่ทุกคนปั๊มน้ำมันมันอยู่แค่เอื้อม ทุกคนปั๊มมันอยู่แค่เอื้อมนะทุกคนมันมี2ปั๊มมาดูกันว่ารถตอนนี้ 0% 0% แล้วนะครับกับเจ้า BYD Atto 3 นะทุกคนนะว่ามันจะไปถึงปั๊มหรือเปล่านะทุกคนนะเรามาลุ้นกันอย่างน้อยเราก็มีเซเว่นนะฮะทุกคนในปั๊ม <laughs> เราไปเรื่อยๆนะครับผมเห็นนะปั๊มอยู่ข้างหน้ามันจะมี2ปั๊มมีทั้งปั๊ม LPG แล้วก็ปั๊มน้ำมันอีกปั๊มหนึ่งของหน้าเลยนะครับนะปั๊มใหญ่ด้วยนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะมี EV ชาร์จหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันไม่ขึ้นในแมปนะครับ สาธุขอให้มี EV Station ไป นี่นะครับคนดูตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เซเว่นนะครับทุกคน เขาบอกว่าปั๊มน้ำมันนี้มีที่ชาร์จ <laughs> ดีแล้วทุกคนที่เอาปลั๊กไฟสำรองมานะครับผมเมื่อกี้ก็ขออนุญาตกับผู้จัดการเซเว่นแล้วนะครับผมเพราะว่ามันเหตุฉุกเฉินจริงๆเราก็อุดหนุนปลั๊กเข้าไป1อันนะทุกคนนะเพราะว่าปลั๊กต่อมันไม่ถึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะขอชาร์จเขาสักครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปหากินข้าวกินอะไรก่อนเพราะว่าการชาร์จ1ครั้งครึ่งชั่วโมงก็น่าจะได้อยู่ประมาณ 10-20% มันก็จะได้ไกลอยู่นะครับทุกคนนะเผื่อไปถึงปั๊มข้างหน้านะครับผมแล้วก็สำหรับเจ้า BYD Atto 3 คันนี้นะครับทุกคนพี่บอกเลยว่าแบตนะครับผมแบตเตอรี่ถ้าเหลือ 0% ขับได้0กิโล มันยังวิ่งได้อยู่นะครับ มันยังถือว่ามีสำรองเพื่อ safety ไว้ให้อยู่นะครับทุกคนนะเดี๋ยววันนี้ก็ให้พี่แฟมเขาจัดการ <laughs> มาดูกันว่ามันจะชาร์จเข้าหรือเปล่าอ๋อไฟกาวตัวนี้ไฟกาวจริงนะทุกคน ปกติแล้วถ้าเป็นไฟบ้านธรรมดามันจะขึ้น2ขีดนะ ถ้ามันขึ้นกระพริบ2ขีดแสดงว่ามันชาร์จไม่ได้นะครับ เนี่ยกระพริบ2ขีดชาร์จไม่ได้แต่ว่าถ้าขึ้นแบบนี้ชาร์จได้นะทุกคนมาดูวิธีการชาร์จไม่มีอะไรมากครับทุกคน ก็แค่จิ้มเข้าไปนะ จิ้มเข้าไปเดี๋ยวมันก็จะล็อกนะครับ นี่ถ้ามันล็อกแล้วถ้าดึงไม่ออกเนี่ยชาร์จแล้วมันจะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วบอกเลยว่าไฟตัวนี้สำหรับปลั๊กชาร์จไฟฉุกเฉินมันจะไม่กินไฟนะทุกคนพอเป็นไฟแค่6โวลต์นะครับเหมือนแบบว่าเหมือนกับแบบชาร์จแบตโทรศัพท์ทั่วไปนะครับผมหัวอะแดปเตอร์ชาร์จทั่วไปไม่กินไฟแต่ว่าตัวที่มันกินไฟก็คือมันจะเป็นพวกเป็นตู้ของมันนะครับผมที่ติดตั้งอยู่บ้านนะครับผมตัวนั้นจะกินไฟนะทุกคนนะแต่ตัวนี้บอกเลยเหมือนกับชาร์จโทรศัพท์แต่ช้าช้ามาก ถ้าอยากให้เต็มนะทุกคนนะชาร์จประมาณ3วันกว่านะทุกคนนะถึงจะเต็ม 100% โอเคทุกคนเดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนไป นี่ครับคนดู ตอนนี้นะครับผมทั้งชาร์จแบตโทรศัพท์ทั้งชาร์จแบตรถ ใช้เวลา2ชั่วโมงแล้วนะทุกคนตอนนี้ก็จะมืดแล้วด้วย <laughs> มาดูกันว่า2ชั่วโมงได้แบตเท่าไหร่ อ้าวเฮียชาร์จไม่เข้าพูดเล่นครับผมนะ2ชั่วโมงนะฮะ <laughs> 2ชั่วโมง ได้แบต 4% ทุกคนหัวจะปวดนะทุกคนคือวันนี้มันต้องไปไหนแล้วแต่ว่ามันมีปั๊มนะทุกคนนะมีปั๊มข้างหน้าจากนี่ไปถึงปั๊มประมาณ35กิโลถึง40กิโลนะทุกคนนะแต่ว่าไอ้รถเนี่ยจากการที่พี่ดูนะ ถ้าขับจนแบตเหลือ 0% ขับไม่ได้0กิโลมันสามารถมีแบตเตอรี่สำรองบวกลบ 20-30 กิโลประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่ายังไปได้อยู่อันนี้แบตเรา 4% บวกลบอีก 20 ก็สูสีนะครับผมสำหรับการเดินทางไปยังปั๊มที่มี EV Charge นะครับผมอีก 35 กิโลนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปออกเดินทางแล้วก็เดี๋ยวพี่จะไปแนะนำวิธีการชาร์จแบบ EV Charge ด้วยนะทุกคนนะในปั๊มข้างหน้านะทุกคนแล้วก็วันนี้พี่บอกเลยว่าเป็นการวัดดวงกับเจ้า BYD Atto 3 นะทุกคนแต่ว่าพูดถึงว่าก็ความผิดตัวเองแหละปั๊มนั้นมันชาร์จได้นะครับทุกคนแต่ด้วยความที่แบบว่าคนมันเยอะไงขี้เกียจรอคิวไงก็เลยเอาปั๊มข้างหน้าดีกว่าสุดท้ายแล้วปั๊มข้างหน้ามาไม่มี EV ชาร์จ <laughs> ได้ชาร์จไฟพี่นี่ของจริง <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางไปที่ปั๊มหน้ากันเลยแล้วพี่จะไปสอนการชาร์จด้วยว่ามันวิธีการชาร์จมันชาร์จยังไงแล้วก็ผูกระบบยังไงแล้วทุกคนนะไป ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปั๊มบางจากแล้วทุกคนแต่ว่าเราใช้เป็นของ PEA หรือว่าของการไฟฟ้าแล้วทุกคนนะก็คือตอนนี้มันมีหัวชาร์จทั้งหมด3รุ่น AC ธรรมดา CCS นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นหัวชาร์จใหญ่น่าจะเป็นสำหรับรถรุ่นอยู่นะแล้วก็ตอนนี้นะครับผมแบตที่ 1% นะครับก่อนทุกครั้งการใช้รถไฟฟ้านะทุกคนมันต้องโหลดแอปก่อนนะครับผมอันนี้เป็นแอปการไฟฟ้านะครับแล้วก็เติมเงินเข้านะครับผมมันจะหักผ่านระบบมันจะดูว่าไฟกำลังชาร์จไฟเข้าเท่าไหร่เท่าไหร่มันจะบอกในแอปเลยของแต่ละตู้นะครับอันนี้ก็เป็นปั๊มบางจากของพี่ไปไม่ถึงปตทนะครับผมมันก็เลยอยู่ได้แค่นี้ตอนนี้เราก็ต้องใช้เวลาชาร์จทั้งหมดนะครับผมที่เขาบอกไว้ ไม่แน่ใจว่านานไหมน่าจะนานอยู่นะประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงประมาณนี้นะทุกคนนะ ก็ต้องชาร์จกันต่อไปนะครับทุกคนสำหรับเจ้า BYD Atto 3 นะทุกคนถ้าเราปล่อยให้แบตหมดเลยใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วจะซื้อรถรุ่นนี้นะครับผมพี่บอกเลยว่าแบตเตอรี่ถ้าเหลือ 0% ขับได้0กิโลทุกอย่างนะครับทุกคนจะอยู่ที่ 20-30 กิโลบวกลบนะทุกคนนะมันสามารถขับได้อีกประมาณ 20-30 กิโลบวกลบสำหรับแบตที่หมดแล้วนะครับทุกคนอันนี้คือ 0% แบบชัดเจนใครที่สนใจก็จัดเลยนะครับผมแต่ว่าทุกการเดินทางของการที่เราขี่รถไฟฟ้านะทุกคนพี่บอกเลยว่าต้องวางแผนและดูสถานีปั๊มให้ดีนะครับทุกคนวางแผนก่อนว่าเราขี่ไปถึงจุดนี้น้ำมันเราจะเหลือเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับผมเราต้องวางแผนผ่านแอปพลิเคชันต่างๆที่เขาจัดการให้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นEV Station บางจากการไฟฟ้านะครับเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับผมแต่ละปั๊มเขา ทุกวันนี้ปั๊มหลักๆก็เริ่มจะมีเข้ามาแล้วนะครับผมมีหัวชาร์จมีอะไรเข้ามาแล้วและที่สำคัญทุกคนอย่าลืมหัวชาร์จสำรองติดรถไปทุกครั้งที่ออกเดินทางต่างจังหวัดแล้วทุกคนนะสำหรับเจ้า BYD คันนี้พี่บอกเลยวันนี้พี่มาทดลองให้แล้วไม่มีใครกล้าทดลองแบบพี่หรอกพี่แบบว่าโคโสไงแบบว่าแบบขี่มาแบบเปิดกระจกอะครับขี่รถยนต์มันเปิดกระจกเปิดแอร์เปิดกระจกลงเพราะว่าแอร์ถ้าเราใช้แอร์มันก็จะกินไฟโอเคทุกคนสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่อยากด้วยนะครับผมแล้วพี่บอกเลยว่าเจ้า BYD คันนี้สุดยอดนะครับผม 0% วิ่งได้ประมาณ 20-30 บวกลบนะพี่วัดมาแล้วพี่ลองมาแล้วการันตีจากตัวพี่เองเพราะว่าพี่เป็นคนที่แบบว่าไม่อยากรีวิวอะไรแบบคนอื่นเขาอ่ะโอเคทุกคนไปแล้วสวัสดีครับ